ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กด
ยัง
กดไลค์กด subscribe
ไลค์กด subscribe
มึงรีบไปไหนอ่ะ
เพิ่งเริ่มเดี๋ยวนะทำอะไรวะ
เอ้า
อ๋อโอเคตอนแรกอ่ะผมไปซื้อมาเขาเรียกว่าอะไรนะหนังปลาทอดใส่กับเห็ดทัฟเฟิลกับไข่เค็ม
หรอหนังปลาฟูอะไรนะ เออ
อ่า
คือมันจะมีประมาณ20 กว่าชิ้นเดี๋ยวขึ้นแบบเบอร์ไว้ให้ตรงนี้คือมันถุงนึงประมาณ200
เออ
240ผมว่ามันแพงมากผมก็เลยไปหาดูว่ามันมีวิธีทำที่มันแบบถูกกว่านี้ไหมผมจะได้กินได้เยอะๆแล้วแม่ต้องด่ากู
ใช่
อ่า
ก็เลยตัดสินใจว่า แบบนี้
เฮ้ย
เออแม่งตกใจหมด
ใบไม้
อันนี้คือหนังปลาแซลมอน
โอ้กิน
หนังงู
เออหนังงูเนี่ย
เหมือนหนังงูเลย
อันนี้คือ1 กิโล
งูมันลอกคราบมา
ยาว
ประมาณ300ปลายๆผมสั่ง
เอ้า
แล้วคือ1 กิโลทอดมามันเกินกิโลนะ
เอ้า
ใช่ใช่
โอ้
โอ้ย
หารรวย
โห
เออรวยว่ะไอ้รวย
เออ
แค่นี้ก็รวยแล้ว
เออ
ผมจะทำขาย
เออ
Very good
อันนี้เป็น
อย่าเรียกว่ากากเลยชิ้นเนื้อบอกอย่าชิ้นเนื้อ
หนัง กูเพิ่งไปดูซูเปอร์เทนมา
ว่า
เมื่อวาน
อ่า
อันนี้มันเรียกว่ามันหนัง
มันหนัก
แรปเป็นคนเนี่ย
มันไม่ มันคือมันหนังเราเห็นนะมันมีมันเราต้องแยกมันออกมาเว้ยแล้ว
อ่า เออ
ทำไมอ่ะ
ถึงจะได้เอาไปทำกากหมูได้
มันก็จะติดหนังอ่ะ
แบงค์เป็นผู้รู้งั้นเดี๋ยวให้2-2ง่ายดี
อ่าโอเค
ผู้รู้ผู้รู้กับผู้รู้
เดี๋ยวผมทำหนังปลา
หนังงูเหลือมเราทำ
อ่ะ มึงเป็นคนทอด
หนังงู
หนังงูเหลือม
อันนี้จะมีผงผมก็ไปซื้อผงมาอันนี้คือผงไข่เค็มกับผงทัฟเฟิล
ครับต่อเลยครับทำไมถึงซุงซื้อ 2รสนี้เพราะว่าตอนนั้นซุงไปซื้อแซลมอนเห็ด
เอามึงก็ถ่ายอย่างนี้เลย
โอเคได้ครับ
ทัฟเฟิลกับไข่เค็มใช่ไหมมันแพง
ครับคือเนี้ยมันมีมึงพูดไปแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่กูพูดแล้ว
เอาพูดหมดแล้วนะ
เออหมดแล้ว
กูพูดว่าทำไมถึงมึงต้องเอาเห็ดทัฟเฟิลกับไข่เค็ม
เดี๋ยวเราจะให้แบงค์กับสามทำก่อนเดี๋ยวผมกับเต้จะเป็นผู้ช่วยระหว่างที่สองคนนี้ทำอันนี้ผมก็จะช่วยยืนดูโอเคครับ
รู้แล้ว
ล้างมือยังเนี่ยล้างมือยัง
ล้างแล้วล้างแล้ว
โอ้
มีอย่างคม เดี๋ยวนี้เราจะทำกากหมู แต่เนี้ยจะลองทำแคบหมูมันมีวิธีทำเห็นหนังมันนะผมเห็นเขาหั่นเข้าไปตรงนี้ นะแล้วเขาก็ฉีกขึ้นมาเดี๋ยวมันยังไม่เยอะ
อ๋อ เอาหนังออก
เสร็จแล้วเขาก็กรีดตรงนี้ไว้ให้เป็นรูอย่างนี้เขาก็จะมือดึง
โอ้แน่นปัก
โคตรเหนียวทำไมในรายการมันดึงง่ายอย่างวะเขาทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยระวังมืดเฮ้ยระวังมีด
แล้วเขาก็ดึงอย่างเงี้ย
แล้วก็พอแรกมาใช้อันนี้ใช่ไหม
เออแล้วก็เอาเนี้ยไปทำเป็นหนังหมู
แบงค์ทำอะไรบอกกล้องด้วย
โกนขนหมู
กวนหน่อย
เดี๋ยวผมกำลังทำการแต่งหนังหมูอยู่นี่
ช่วยเขาดิ
ไม่มันต้องตากให้แห้งไอ้สาไปตากก่อนไอ้สาไปยืนถึง
นี่เอานิ้วแย่ แล้วมันก็ยืนผึ่งไว้
แล้วก็อยู่อย่างเงี้ย
เออตากเลย
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
ถือไว้
ถือไว้เดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยใส่กระทะเอาน้ำมันมันออกมาแล้วก็ให้มันเจียวตัวมันเองแต่เดี๋ยวก่อนอื่นอ่ะเราจะต้องซอยก่อน
เชฟแบงค์
เหนื่อยไหมมา
ไม่มึงอะเหนื่อยไหม
เหนื่อยกับพวกมึงเนี่ยแหละทีนี้เราจะทำแบบที่ซุงบอกเราต้องเขาเรียกอะไรสวนขนมันจะได้ออกง่ายๆ
เหมือนก้นหนวด
ใช่เหมือนโกนหนวดมึงให้กูทำอะไรเนี่ยไม่น่าเลย
ไม่มึงน่าถามกับมึงให้กูทำเลย
นี่สามนายใส่เกลือลงในนั้น
อ่า
นายต้องไปใส่
เพื่อนไปเที่ยวอะไรวะประเทศ
ฮิมาลายันมา
ไม่ประเทศอะไรไม่รู้ที่มันดังเกลือกูกลัวใช้ไม่หมดไอ้ที่เหลืออีกเต็มเลยแม่งซื้อมาถุงมาเริ่มเลย
เบส ผมบอกเลยว่าซุงเข้าใจผิด
อ่า
อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่เกลือ
อ่า
มันคืออะไร
พลอย
โอ้กูคาดหวัง
เออเออ
กูมากเลย
ขอโทษ
คือเลย
เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปต้องประมาณนี้
เอ้ยนิดนึงนิด
ชิมก่อนหนึ่งเม็ด
มึงลองชิมก่อนมือจะไม่รู้ว่าหนึ่งมือเค็มขนาดไหน
เออเออ
มึงชิมทั้งมือ
อ้าปาก
เดี๋ยวเอาอันเดียวพออันนี้ก็กินได้แค่เกลือไหน
อ้าปากอ้าปาก กินได้กินได้
กินได้
ให้ดูหน่อย
กินไม่ได้กูให้ใส่ไหม
เป็นไงเกลือมันรสชาติเป็นไงมันไม่ได้เค็มโดดนะ
เออ เค็มไหม
อุ้ยก็เกลือ
เกลือหรือปูนไหน
โอ้โหแล้วดู
ใส่ผิดวะเนี่ย
ดังกรึบกรึบ ต้มไว้ประมาณกี่นาทีนะ
อันนั้นเดี๋ยวผมจะสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งงั้นเดี๋ยวเรานั่งกินกาแฟกันก่อน
อ่าง
เดี๋ยวขอนั่งกินกาแฟก่อนอันนู้นก็หมูต้มอยู่บ๊ายบาย
ใช่ปะ
ครับอันนี้คือตาเรา
ตาลาอุด
เอาไอ้ซุง
อันนี้คือตาเรากากหมูผมเอาไปต้มตรงนู้นเดี๋ยวเตาไอ้นี่หมด
เดี๋ยวแก๊สหมด
แต่แก๊สหมดไม่มีอะไรนี่หว่า
เราง่ายๆเราแค่เอาหนังงูไปทอด
ง่ายๆนะเว้ย
อันนี้มั่นใจจริงเหรอว่ามันคือหนังปลาไม่งั้นกับหนังงูเลยด้วย
มันคือหนังงู
ดูเสียงดิ
โหเสียงเหมือนกระดาษเลย
พลาสติกวะ
คืออันเนี้ยมันตากแดดแล้วคือหนังล้วนๆจริงๆไม่มีเนื้อเลย
ตัวอะไร อยากรู้หนังตัวอะไร
หนังเฮ่ กรอบ
เอาเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
ที่
อ๋อ
น้ำมันรำข้าว
ลืมอะไรมันต้องเอาน้ำมันเห็ดทัฟเฟิล
มันแบล็คทัฟเฟิล
เออใช่
แน่นอนน้ำมันเห็ดทัฟเฟิล
ถ้าเกิดไม่ใช่กูให้10,000
เฮ้ยทรงอย่าเพิ่งหยิบมา
เฮีย
ฮ่า
น้ำมันอะไร
รอด
ยังไง
ฮ่า
โอ้โห
เกือบเสียแล้วถ้ามึงตะโกนเมื่อกี้
อะไรวะ อันนี้คือน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลไปดูได้คลิปเก๋เราไม่กล้าหยิบกันวันนั้นไม่พกตังไป
ใช่ มันยังไม่
อ๋อ
1,400 1,500
หอมมากเนี้ย
นี่เลย
เฮ้ย โอ้โหหน้ามึง
ยัด
หน้า
เรา test ไหม test สักแผ่นหนึ่ง
มันไม่น่าหรอก
เขาบอกว่าวิธี test อ่ะ
อ่ะ
ให้เอาตะเกียบจุ่มถ้าตะเกียบแบบมีฟองฟูแล้วแสดงว่าน้ำมันเดือดแล้วใช้ได้
มันจะเป็นไงบ้าง อ่ะ โอเคเหมือนหนังปลาสลิดเลยว่ะ
ตากแห้งแล้วตากแดด
คืออันนี้กินสดได้ปะ
ลอง
ใช้ได้อ่ะลอง
ไม่กูลองกูไม่ต้องลองก็ได้มั้ง
เอาตะเกียบ
คือถ้าตะเกียบขึ้นฟองอ่ะแสดงว่าใช้ได้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวเห็นปะขึ้นฟองแล้ว
เอาแค่นี้ก็พอเอาไปเทลงมาเลยนะทุกคนดูทุกคนดูเฮ้ยเตรียมตบมือทุกคนเตรียมตบมือ
คนดูนะ
ยัง 3 2 1
ยัง ไอ้ซูงขึ้นไอ้ซูงขึ้นเลยขึ้นเลยซูง
ดึง
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ยังอีกนิดนึง
ขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้ยมัน
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย
เดี๋ยวเผื่อมันยังร้อนอยู่เดี๋ยวเผื่อมันยังร้อนอยู่
ตอนนี้ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้
โอ
สลัด
โห
้
รวย
ตบมือ
อันนี้คือเราจะขายถุงละ100นะประมาณเนี้ย มันต้องรอน้ำมันเสด็จกัน
เสด็จ
น้ำมันเสด็จไปไหน
เสด็จน้ำมัน
ไม่เอาเดี๋ยวช่องเราปิด
แป๊บนึงต้องใช้สมาธิในการสลัดโอเคซุงไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ดีว่ะ
ดูดีนะเนี่ย
เฮ้ยได้ว่ะ
ร้อนนะ กรอบเลย
เราลองเปล่าลองเปล่า
เฮ้ย
กินสดๆ
เราลองเปล่านะเนี่ยนะมันหนังกบเลยว่ะ
พร้อมกัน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 เดี๋ยวแบบนี้ แบบนี้
หนังกบปะเนี่ย
หนังกบปะเนี่ย
เฮ้ยมันมีเป็นเยอะ
อ่ะนะ 1 2 3
หนึ่งสอง ดีเฉย
เฮ้ย
ของกูเหนียวว่ะ
เจ้ากูเหนียว
เฮ้ย
สีดำต้องนานหน่อย
ไม่ สีดำต้องนานหน่อยค่ะ
นานหน่อย
มาทอดรอบมาเต้นมา
ไป
มา
โอ้ยนี่สวยว่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาโรยผงนี้ก่อนกันไข่เค็ม
อันนี้อะไรเนี่ยไข่เค็ม
โอ้โหจวดอะ
อันนี้คืออะไร
ยอด
เอาเรื่องวะจวด
ไข่เค็มครับไข่เค็มเดี๋ยวใส่เลยนี่
เอามึงใส่ไปเลยเหรอนะเอา
โอ้โห
กูเองกูต่อไข่เค็มทัฟเฟิลคือผมอยากรู้ว่ารสชาติมันเหมือน
อ๋อมันต้องจวด อ๋อ
เฮ้ย
เตะ
โอ้ยแสดงว่า
ไม่ผงมันขึ้นเลยเกเนี้ย
มึงโอเคเปล่าอ๋อ
มันแห้งจริง
ไอ้ซุงมันไม่เยอะไปเหรอวะ
เออโห
ว่ามันเยอะไป
คอจะแห้งไม่ได้เจออย่างเงี้ย
พอ บอกเลยครับไม่ต้องกลัว
ทำไม
เรามีโบตันมิ้นบอ
เอา
ลืม
อ่ะหยิบมาหยิบมา
นี่ก็เข้าสปอน
ยัง
หยิบมา
ไอเต้มึงลืม product อีกแล้ว
เดี๋ยวค่อยสั่งให้คือจริงๆอ่ะที่ผมไม่ได้หยิบมาก็เพราะว่าเซเว่นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีบริการส่ง
โทรศัพท์
ใครแล้วลืมจริงแต่อันนี้ตั้งใจ
อันนี้ตั้งใจลืม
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 เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสั่งของนะครับ โบตันครับ
ครับ
ใช่ฮะโบตันมินบอล
ครับ
เอามาหมดเลยพี่ทั้งหมดที่เป็นโบตัน
โอ้โห
มีไหมครับก็เดี๋ยวรอเขามาส่ง
ตะกี้นี้คือเราอะ
โทรสั่ง
โทรสั่งสินค้าแล้วละ
เป็นคอนเทนต์มึงงานเป็น
ใช่ใช่เซเว่นอะเขามีบริการส่ง
ครีเอทีฟ
ส่งถึงบ้าน
ใช่
จ้างได้นะตอนนี้จ้างได้ทุกคนเลยเป็นครีเอทีฟ
ใช่
เนี่ยขึ้นตึ้ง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 อย่างเงี้ยเผื่อใครช่วงนี้แบบไม่อยากออกจากบ้านเซเว่นก็เลยมีบริการให้
อย่าลืมเข้า
ก็ไป
เลยโทรศัพท์โบตันบินบอล
โอ้โหขายมืออาชีพ
เฮ้ยยอด
โอ้ขายของสองต่อ
ขายมืออาชีพมาพร้อมกันพร้อมกันโอ้โหชิ้นนี้แล้วกันโอ้โหผงแบบ
เฮ้ยทำไมมา คนละชิ้น กู ตักเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ว้า
โอ้ยอร่อยเหมือนที่เขาขายเลยนะอร่อยกว่าด้วยกำลังโอเค
คอแห้งแน่นอน
โอ้โหอร่อยจวดอ่ะ
คืออร่อยมากอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ากินเยอะๆคอแห้งแน่นอน
เฮ้ยไม่พอมึงต้องทอดต่อแล้ว
ทอดอีกไหม
มึงต้องทอดเพิ่มแล้ว
เปิดไป
โอเคครับผมนี่เขามาส่งแล้วนี่ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวโบตันถุงใหญ่เนอะมึงสั่งอะไรอีกแล้ว
สั่งโบตันไงนี่ไง
โบตันสั่นมาลดละประมาณ2แผงก็ดูถุง
ของไอ้แบงค์
เจอในบ้านครับ
โอเคตอนนี้
ออกมาแล้ว
เรา
นาโนไอ
ไม่ ซ่อนไว้ในมือ
โอเคครับตอนนี้
เหมือนไม่ได้เตรียม
โอเค
เหมือนไม่ได้เตรียม
ตอนนี้ก็มาแล้ว ไม่ต้องเต้ในนี้มีสมุนไพรไงแต่ไม่ใช่ตะไคร้
อะไรเนี่ย เราใช้นี่แทนเนี่ย
เรายืนนิ่งเรายืนนิ่งเรายืนนิ่ง
ชะเอม เราใช้ชะเอม
เรายืนนิ่ง
เราใช้ชะเอมเราใช้ชะเอม
คือมันตัว
ไม่เราเป็นพรีเซนเตอร์เราเป็นพรีเซนเตอร์มึงขาย
โอเคคืออร่อยไหมชุ่มคอปะ
กินแล้วลื่น
คืออันเนี้ยผสมสมุนไพรด้วยพวกชะเอมเทศอะไรเงี้ยจะทำให้ชุ่มคอประมาณเนี้ยเนี่ยหลายคนคงเคยกินแต่อันเนี้ยโบตันอันเนี้ยคลาสสิกนะเห็นใช่ปะ
ใช่ ใช่
มึงทำ beauty blogger เลย
beauty blogger โบตันอ่ะนอกจากที่จะมีเนี่ยรสคลาสสิกแล้วก็จะมีเป็นแบบ
มินบอล
อันนี้เป็น
มิ้นท์บอล
โอ้แรง
คือตอนเนี้ยรู้สึกแบบชาลิ้นแล้วไม่รู้ชาเพราะเผ็ดหรือว่าชา
อม
โหพูด insert ดีมาก
เดี๋ยวเราจะอมอันนี้ดับนะเพราะว่ากลิ่นมันแรง
โอ้รู้สึกดีเลย
น้ำตาม
เดี๋ยว
โอ้โห
นี่มันน้ำมัน
กูได้เข้า
เจอกูมึงกินปุ๊บมึงหนาวเลย
หนาวปากนะไม่หนาวตัว <laughs> ชุ่มคอชุ่มคอเดี๋ยวเราจะเอากากหมูไอ้แบงค์ออกมาให้
ผมร่วง
เอาไอ้แบงค์ผมร่วง
แบงค์ทำต่อคือระหว่างที่รอพวกมันเตรียมตัวนี้ เชฟเรา
ปูอัดทอดครับก็ได้
ทอดปูอัดโบตันกูอ่ะมีแค่เนี้ยที่เหลือคือขนม
ไม่ก็เพราะว่าที่สั่งน้อยเพราะว่าเรากินนิดหน่อยมันก็ทำให้เราชุ่มคอแล้วไง
คืออะไรวะ
เอาวี
สดชื่น
เข้าอีกแล้วลูกค้ารักตายเลย
อันนั้นอร่อย อันนั้นทำใหญ่เลยว่ะ
เราจะหั่นหลายๆแนว
เฮ้ย
วันนี้มันเป็นส่วนของมันหนังเดี๋ยวเราจะหั่นให้ชิ้นแบบหนาหน่อยเพราะเวลาทอดมันจะเล็กลงโอเคครับตอนนี้ก็คือทำเสร็จแล้วเราได้หมู3แบบหนากรอบ
ใช่
บางกรอบ ลูกเต๋ากรอบ
บางกอกเถากรอบ
<laughs> มันต่างยังไงวะมันต่างกันยังไงอะ
อันนี้เป็นหนังล้วนไงอันนี้หนังมันเราก็จะเอาไอ้ไหนวะไอ้มันที่หมักน้ำส้มสายชูอันนี้ ลงก่อนเพื่อที่จะเอาน้ำมันจากอันเนี้ยมาทอดพวกนี้ต่อครับ
โอ้โหเป็นกระบวนการ
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนนู้นเลย ครับนี่ก็รอมาสักพักใหญ่แล้วดูดิน่ากินแล้วอะ
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว
เงาขึ้นถึงจริง
น่ากินแล้ว
เริ่มไหม้แล้ว
คือกลิ่นแบบใช่แล้วอะ
อันนี้เป็นแบบมันล้วน
อันนี้คือน้ำมันที่
อันนี้น้ำมันจากหมูเลยเกลือมึงดีมากกูว่าหินแล้วแหละ
จากหมูอันนี้
เหมือนเดิมเหรอ
ยังไม่ละลายเลย
จริงเหรอ
มาอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ลงพร้อมกันเลย อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร หนังมันเนื้อแล้วก็แบบเต๋าแล้วก็แบบหนังเพียวเดี๋ยวเราจะลงพร้อมกันหมดเลย
ลงเลยนะ ลงเลย
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
ระวังระวังออก
ชอบอ่ะ
นี่ครับอันนี้เป็นแบบมันหนังชิ้นมันหนังเต๋าแล้วก็
เออ
มันหนัง
หนังเพียว
<laughs> จะเรียกทำไมวะหมูทอดจบ
มาเดี๋ยวนั้นค่อยไป
หมดเลยเหรอ
เช็ดหน่อยไหมโต๊ะ
ดูเสียงเลย
นี่ฟัง
ฟันหัก อันนั้นน่าจะหนังเพียว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยร้อน
อุ้ยร้อน
ชอบอ่ะมึงทอดไงวะเนี่ยต้องเก่งนะทอดหอมมากเลย
ธรรมดาธรรมดา
ทอดไงวะทอดยากไหม
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ยาก
ไม่อยากปรุงรสป่ะอันเนี้ยผมรู้ว่ามันนุ่มเว้ย
แบงค์
ผมจะใช้รสไอ้ซุงเห็ดทัฟเฟิล
อือหือ
ไข่เค็มอ่ะ
ไข่เค็ม นี่
โอ้โหไม่กลัวคอแห้งเลยอันเนี้ย
ไม่กลัว
มาถือชิ้นนี้ถือชิ้นนี้ ไม่มึงต้องถือชิ้นที่มันมีมันใช่ป่ะนี่ถือ
ว้าวเป็นไงจวดไหม
อือหือ อร่อยอ่ะ
น้ำมันหวานอะ
โหหอมมากหอมหอมจริง
อร่อยวะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยแบงค์ได้เป็นช้อนเลย
โอ้โห
ฟันจะหักว่ะ
ต่อไปผมเอารสต้มยำผมชอบต้มยำเฮ้ยเราต้องเอาผสมประมาณ
อ่ะ
2-3 อันเนี้ย
ได้
หม่าล่าหม่าล่าแล้วก็
หูต้มยำหม่าล่า
ต้มยำแล้วก็เอา sour cream ไปด้วยเพราะว่าอันนี้มัน
ไอ้เหี้ยดกเลยดีกว่า
โอ้โห
เผ็ดแล้วมันต้องมีเค็มๆหวานๆหน่อย
การทำอาหารไม่ใช่สิ่งที่ผิดครับมันก็เหมือนศิลปะ
ใช่ สิ่งที่ผิด
มันเป็นสิ่งที่ปลายเปิดไม่มีผิดไม่มีถูก
อันนี้ผงต้มยำนะเราใส่เข้าไปแบบไม่ต้องเยอะมากโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
สามมึงเล่นมุก
โอ้ย
มึงนี่ไม่เป็นทุกอย่างเลยว่ะ
ใช่ไหม
อันนี้คือผง sour cream รสหม่าล่าผงหม่าล่าอันนี้คือกูคิดมาแล้วว่ารสมันจะต้องลงตัว
มันจะตีกันจนลงตัว
ใช่เนี่ยได้ละ
เฮ้ยหม่าล่าใส่แค่นั้นเองเหรอ
เอามาละมันกลัวลิ้นเราชา
อ๋อ
มันให้มันมี texture ความเผ็ดหน่อย
กินช้ากินโบตัน
มันกลัวลิ้น
เออ ขอลอง
ชอขอลองก่อนขอลองก่อน
อันนี้เหรอ
ลอง กินแล้วรู้สึกคอแห้ง
ได้ปะ เฮ้ยมัน react นิ่งกันยังวะ
มันแปลกๆว่ะ
ก็เท่านี้ครับวันนี้เละเละเทะๆนิดนึง
เละเทะแต่อร่อย
ฝากไว้ฝากหน่อย
ฝากไว้
ฝากโบตัน ไม่ได้ฝากอันนี้นะ
อ้าว คุณนึกว่าฝากอันนี้
ไม่หวังโบตัน
อันนี้คลาสสิกอันนี้มิตบอล
ไม่ มันอันนี้คือผมมาชอบกินแบบไม่ชอบรสชาติอยากได้สมุนไพรเต็มๆเออเนี่ย
สมุนไพรเพียวๆ
นี่แต่ผมว่าเนี่ยคลาสสิกสำหรับผมชอบนะเพราะแบบ
เดี๋ยวก่อน ใช่ไหม
ใช่ไหมชุ่มคอ
เราชินอะเห็นในแบบนี้มานาน
อันนี้มีมานานแล้วนะ
เออใช่
ใช่ก็3 ขวบอะกูกินแล้วอะ3 ขวบ
สาม
จริงเหรอ
ไม่ทำไม่เอา
ผสมนมเลยแล้วกิน
ผสมนมกินแต่ก่อนร้องบ่อยคอแหบตอนเด็ก
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ร้องอ่ะ
ไม่ร้องแล้วเงียบโต
คนอื่นร้องแทน
ทุ่มเททิ่มแทงทอดทิ้งครับผม
มึงโดนตัดลงแน่ๆจากเมื่อกี้พวกนี้ก็ไปลองทำกันได้ไม่แนะนำให้ไปทอดเลยนะเอาควรจะไปต้มแบบต้มจริงๆอ่ะ
ใช่
ต้มเปื่อย
ไม่งั้นแม่งแข็งมากเนี่ย
ใส่หนังปลา
หนังปลาไปทำขายกันได้ผมว่ามันขายได้แหละเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำนะแต่เราไม่
ใช่ แต่ต้องไปเคลียร์
อยากไปแย่งอาชีพช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเรามีอาชีพแล้วเราแบ่งปันกัน
ใช่ ใช่
เออ
สุดยอดคนดี
เฮียเราคนดี
มันไม่ใช่คนดียังไม่รู้วิธีทำให้มันหายหืนกลัวพัง
มันไม่ลองเป็นนายกกันวะ
ไอ้สาม
กูรอเล่นกูรอเล่น
มึงคือใคร
ถ้าเป็นเรื่องก็ไลค์กดทำฝากไป
อะไร
แล้วทำอะไร
ด้วยฝากโบตันได้ด้วยครับ
ตามปุ้งปิ้งปุ้งปิ้ง
กระดิ่งครับ
แล้ว ใช่
ต้อง
ไอ้แบงค์